พี่น้อง คดีดิไอคอนเป็นคดีที่มีความเสียหายมูลค่ามหาศาล เป็นที่น่าสนใจของประชาชนทั่วไป พนักงานสอบสวนเอิ้นผู้ต้องหาทั้ง 18 คนเข้าพบแล้ว หลังมีการสอบสวน โอ้ย เขาเจ้าเคร่งเครียดเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ๋ย ภายหลังพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องฝากขังผู้ต้องหาทั้ง 17 ในคดีดิไอคอน ฝากขังทั้ง 17 คนเลย ผู้ที่ 1 ถึงผู้ที่ 4 นี่กะ นั่นละ ตามที่เฮารู้นั่นละ ตามที่เฮาเห็นในข่าวทั่วๆไป ที่สำคัญมันผู้ที่ 15 16 17 18 เนี่ย ผู้ที่ 15 คือนายยุรนันท์ ภมรมนตรี หรือบอสแซม ภมรมนตรี ผู้ที่ 16 คือนางสาวพีชยา หรือบอสมิน วัฒนามนตรี ผู้ที่ 17 คือนายกัน หรือบอสกัน กันตถาวร พี่น้องเอ๋ย ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 17 ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา นายยุรนันท์หรือบอสแซม ภมรมนตรี ผู้ต้องหาที่ 15 นางสาวพีชยาหรือบอสมิน วัฒนามนตรี ผู้ต้องหาที่ 16 และนายกันหรือบอสกัน กันตถาวร ผู้ต้องหาที่ 17 ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวน พนักงานสอบสวนคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 17 เนื่องจากพฤติกรรมการกระทำความผิดของผู้ต้องหาทั้ง 17 คนเป็นการร่วมกันกระทำผิดที่มีลักษณะเป็นขบวนการ มีการแบ่งหน้าที่การทำอย่างเป็นระบบ คดีมีความยุ่งยากสลับซับซ้อน ส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างทั่วราชอาณาจักร มีผู้เสียหายจำนวนมาก จำนวนลงทุนทรัพย์สูง และเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน หากปล่อยชั่วคราวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี แสดงว่าบ่ให้ปล่อยพี่น้องเอ๋ย ศาลพิจารณาคำร้องไต่สวน พนักงานสอบสวนและสอบผู้ต้องหาทั้ง 17 คนแล้ว มีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 17 ตามคำร้องของพนักงานสอบสวน ศาลพิจารณาแล้วให้ฝากขังตามคำร้องของพนักงานสอบสวน ปรากฏว่าผู้ต้องหาที่ 15 16 17 ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวในชั้นสอบสวน ศาลพิเคราะห์ความหนักความเบา แบ่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้ว การกระทำของผู้ต้องหาที่ 15 16 17 คือบอสแซม บอสมิน บอสกันเนี่ย มีลักษณะแบ่งหน้าที่กันเป็นระบบ ส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง สร้างความเดือดร้อนแก่สุจริตชนเป็นอันมาก มูลค่าความเสียหายสูง กรณีเป็นเรื่องร้ายแรง ประกอบกับพนักงานสอบสวนและผู้เสียหายคัดค้านการปล่อยชั่วคราว หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว มีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาที่ 15 16 17 คือบอสแซม บอสมิน บอสกัน จะหลบหนี หรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรืออาจกระทำใดกระทบกระเทือนต่อการแสวงหาข้อเท็จจริงในคดี ในชั้นนี้จึงบ่อนุญาตยกคำร้อง บ่อนุญาตให้ประกันพี่น้องเอ๋ย พนักงานสอบสวนแถลงว่าสำหรับนายวรพล วรรัตน์วรกุล หรือบอสพร การสอบสวนยังบ่เสร็จสิ้น ป๊าด สอบบอสพรบ่แล้วเทื่อ ยังอยู่ในระยะเวลาควบคุมของพนักงานสอบสวน ขออนุญาตนำฝากขังในวันมื้ออื่นวันพรุ่งนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังศาลบ่ให้ประกัน เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำโตผู้ต้องหาเพศชายไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพฯ ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นแม่ญิงนำไปคุมขังทัณฑสถานหญิงกลาง โอ้ย แต่ลิโตนแต่พี่น้อง ดาราติดคุก ดาราติดคุก เห็นบ่ คุกเรือนจำมันบ่มีสำหรับคนจนเด้ มันมีสำหรับคนทั่วไปเด้ ติดได้เบิดเด้ ผู้ใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง พี่น้องเอ๋ย เสร็จแล้วชีวิตมันบ่แน่นอน วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดังพรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไป จงจำไว้ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง ความดังบ่คงที่ ความดีจั่งแน่นอน ความดีนี่แน่นอน ผู้ใดทำดีได้ดีแน่นอน พระพุทธเจ้าการันตี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ชาตินี้มี ชาติหน้ามี นรกมี สวรรค์มี อันนี้คือคำพูดของพระพุทธเจ้าเป็นจริงไม่มีเปลี่ยนแปลง ว่าต่อไป ถ้าติดตามตอนต่อไป คดีดิไอคอนกำลังม่วนพี่น้องเอ๋ย บอสพรสอบสวนบ่แล้วจนป่านนี้ เสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้าง รายงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ